โอ้ยขอบคุณค่ะ
มื้อนี้หว่านข้าวเป็นมื้อที่สี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะ
ฟังเสียงธรรมชาติเด้อพี่น้อง แต่ว่านกมานอนอยู่ต้นไม้ต้นนี้เด้อพี่น้องมานั่ง
พาไปเบิ่งหน่อข้าวว่าได้ส่ำใดแล้วเนาะ
จังว่าพาเบิ่งนกนอนให้ได้บ่า
โอ้ยเราเปิดหญ้าไว้
พาเบิ่งนกนอนต้นไม้มาจอบจ้าสวัสดีจ้ามาดาม
ผ่อนหญ้าจักบาทก่อน
เดี๋ยวมาดามก่อนอันมานี่อันโนนาน ล้างปลาแจจ้าพี่น้อง
อันนี้ข้าว ที่อยู่นาติดกันนะจ๊ะเพิ่นหว่านก่อนแล้วประมาณโอ้ว่าแม่นข้าวเพิ่นสิพอ2 เดือนแล้วติ มาเบิ่งข้าวเจ้าของมันที่นี่ นี่จ้ะนี่มื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสเนาะ อ้อมหว่านข้าวมื้อวันจันทร์ อันเขียวๆนี่คือมันลมห้อยรถเกี่ยวก็เลยบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่เข้าก็เลยบ่หว่านใส่ หญ้าก็เอายาขีดใส่เลย เพราะว่าถึงสิมีต้นข้าวก็ รถเกี่ยวก็สิบ่เข้าไปเนาะจ้ะ เหลี่ยมๆนั่นแม่นหยังละอ้อมช้อย เหลี่ยมๆนั่น กะว่าติดไล่นก <laughs> บัดที่นี่ หน้าแห้งนะ หน้าแห้งได้สูบน้ำหวดข้าว ไปท่ามกันเด้อ นี่ เอาเครื่องตัดหญ้า เอาเครื่องตัดหญ้า เฮ็ด สูบน้ำอยู่บวกนี่แหละ รถเกี่ยวกับมาบ่ฮอดคือกันจ้ะสูบน้ำอยู่บวก ไปหวดข้าว นกกะจักย่านบ่ย่านดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปสั่นละ หน่อข้าวกะ เริ่ม แตกหน่อเริ่มไอ้ต้นเขียวแล้วเด้ประมาณ1 ข้อมือนี่ล่ะ เกิดดีอยู่จ้ะ สมกับมานอนเฝ้าอยู่2 คืนอยู่ดอก มื้อวานช่วงส่ำนี้ล่ะช่วงยามแลง โดนเพิ่นมาคุ้มหญ้าให้ เบิ่งในห้อยนก อันนี้คือหว่านสามไม้เด้จ้ะ นี่เพิ่งมาหว่านสามไม้มื้อวานมื้อเช้าเบิ่งห้อยนกห้อยนกขนนกนะเห็นบ่ มันเป็นบวกนกมาลุย ก็มาหว่านข้าวใส่ไม้ ข้าวที่เหลือจากมื้อที่เฮาหว่านนั่นล่ะเฮาก็จงไว้แล้วเอาไปจุ่มน้ำให้หน่อเพิ่นซื่น แล้วก็เอามาหว่านใส่ เห็นบ่จ้ะเห็นหน่อข้าวบ่มันเหลี่ยมบ่ ข้าวได้หน่อแล้วประมาณ1 ข้อมือเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เป็น มื้อที่สี่ ทางนี้ก็สิ ข้าวก็สิบ่ทันได้เห็นพอปานใด เพราะว่าทางนี้มันเป็นหลุบจ้ะ น้ำเพิ่งบกไปเนาะ แต่ว่าสำหรับหม่องที่เป็นโนน เพิ่นก็ เฮาเหลียวเบิ่งซี้ก็เห็นเป็นสีเขียวอ่อนลางๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ เป็นสีเขียวอ่อน เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เป็นหน่อเขียวอ่อน หน่อขาวๆ ลางๆ ขึ้นมา คิดว่าประมาณ 5 มื้อหรือ 7 มื้อ ก็สิทดน้ำใส่เนาะจ้ะ สิสูบน้ำใส่ เพราะว่าคุมหญ้า อันนี้ก็ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่าสิเอามาคุมหญ้า แล้วก็กันนกกระจอกนำเนาะจ้ะ นกกระจอกส่ำนี่ล่ะ เขานกกระจอกเพิ่นมักมาจิก มาจิกเอาเม็ดข้าว เพิ่นก็ซิดต้นข้าวถิ่มแม่จ้ะ เบิ่ง อ้อมให้เบิ่งมุมกว้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ข้าวได้ 4 วันเนาะ หว่านวันจันทร์ มื้อนี้วันพฤหัส แต่ว่าถ้าอ้อมเอาวิดีโอลงมื้อใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ อ้อมบ่รู้ว่าอ้อมสิลงให้เบิ่งมื้อใดอะนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะลงให้เบิ่งแลงนี้เนาะจ้ะเนาะ ปุ้นน่ะนกเห็นบ่ นกกระจอกเห็นบ่ ถ้าเฮาเอาน้ำใส่ก็สิปลอดภัยกับนกกระจอก แต่ว่าถ้าเฮาเอาน้ำใส่ เฮาก็สิยากนกเป็ด ถ้ามีน้ำนกเป็ดก็สิมาลอยกินเม็ดข้าว โอ้ย มีแต่แนวยากๆ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นนกกระจอกน่ะ มีสิทธิ์กินหมดนาเลยถ้าบ่มาไล่ แต่ถ้าเป็นนกเป็ดก็จะมีเฉพาะหม่องบวก แล้วก็จะเป็นมุมกว้างไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นนกเป็ด จ้ะ บรรยากาศ เบิ่งอ้อมหาภาพหน้าปกกันนะ ตรงใดมันจะเป็นภาพหน้าปกแบบสวยๆ ตรงนี้บ่ สวยบ่ เห็นบ่จ้ะล่ะ เห็นหลักฐานของนกบ่ จะว่านก จะว่าขนนก จะว่ามูลนก อิหยังเต็มอากลากอยู่ หน่อข้าวก็ขาว ขาวสักหลากอยู่ <laughs> อย่างสวยงามคือว่าล่ะ ยามมื้อคืนเพิ่นก็สิหมุนเด้ เพิ่นก็สิหมุน เหลี่ยมมาบมาบ เสียดายอันกล้องอ้อมมันเพิ่นถ่ายบ่งาม ติดไฟกะพริบ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์น่ะ ไฟกะพริบ ไฟหม้อแบตเต็มนาอยู่ พอปานว่าสนามบิน <laughs> ก็ปานนั้นนกกะบ่อยู่นก แต่ว่าก็ป้องกันได้แน่อยู่ แต่ก็บ่แม่นว่าสิซอยได้ 100% ยามมื้อเว็นก็มานั่งเฝ้าจุดอันนั้น จุดประทัด จุดกระโปก สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไป ยามคนบ่อยู่ คนเมียไปกินข้าวกะมาอีกบัดทีนี้ แต่ว่าพี่น้องไทคุ้มไทข่วงไทบ้านเดียวกันนี่ล่ะ เพิ่นผ่านไปเพิ่นผ่านมา เพิ่นก็ไล่ให้อยู่ <laughs> เพิ่นก็ไล่ให้ ห่าลางคนเพิ่นก็โทรไปบอก นกลงเขา นกลงเขา เพิ่นว่า บรรยากาศ ข้าวนาปรัง จะเฮ็ดช้าจักหน่อยอยู่ดอกจ้า ปีนี้เนาะ ไปตามกาลเวลานั่นล่ะ เก็บภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮามาฝากจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ทุกเม้นต์ ทุกไลค์ ทุกการแชร์ด้วยจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า